โอเค
ครับผม
ใครอยากคุยกับเขื่อนป๊อปป๊อปเขื่อนนะครับ สามารถส่ง เอส เอ็ม เอส มาที่ สี่ เจ็ด สี่ เจ็ด เจ็ดเจ็ดเจ็ดนะครับ
เจ็ดเจ็ดเจ็ด
หรือว่า ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊กดอท
เฟซบุ๊กดอท
คอมสแลช
คอม
ยู channel ครับผม
You Channel ครับ
สามารถส่งมาบอกว่าอยากส่งเพลงอะไรให้ใครจากใครนะครับ ผมขอได้เพลงเดียว ถ้าขอเกินพวกเราขอปรับแซ
แอ น
วคนแรกเลยครับจาก Facebook ครับ
คนแรกว่าไงครับเขื่อน
สุโขทัยคลาสสิกนะครับ ขอเพลงเพื่อนจาก ห้า หนุ่มสุดหล่อ K-OTIC ซิกแพคกระแทกจอนะครับ
เอามากกว่านี้
ผมรัดมาหน้าเติบไม่สะบัดบ๊อบมาไม่เคยแตกเลยครับ ให้เพื่อนๆกับมสองทับหนึ่ง
ไม่ ไม่สะบัดบ๊อบมาเตอร์หน้าเตอร์มาเตอร์
สะบัดบ๊อบเสร็จใช่ไหมผมก็อยู่ตรงนี้ แล้วมาไม่แตกไง
ลองสะบัดอีกครั้งสิ
อ่า ให้เพื่อนๆมสองทับหนึ่งนะครับ โรงเรียน
ถ้าใช่
ท่าชัยวิทยาครับ
ครับผมคนที่สองนะครับคุณปาริชาติอาปาริชาติอา
พริชาจา
อ่าครับผมขอเพลงคิดถึงเธอแทบจะตายแล้วจากเจฟเดอะเดโมนะครับผมให้พี่หวานนครปฐมนี่เห็นไหมเห็นไหมนครปฐม
จาก อันนั้นถูก นครปฐม
จากอุ้มสุพรรณ
คิดถึงพี่สาว
พี่สาว
โอ้ น่ารักจังเลยก็
คิวคิวอ่ะ
คิวๆนะ
คิวคิวอ่ะ
ส่งมาอย่างนี้พวกเราก็จัดให้ครับผมที่สำคัญตอนนี้ไปฟังเพลงกันเลยดีกว่าครับ
ไปเลยครับ
ไป
เยี่ย